นี่มักกะลีผลด้วย โอ้โห สวยงาม
เอาทุเรียนเอาทุเรียนพี่ปุ้ย
เอาทุเรียนไปกิน <laughs> ยายบอกว่ากินหมดทั้งหมู่บ้าน <laughs> ผลไม้อะ
ฟ้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูพามาไหว้พระขอพรนะคะ ที่วัดแกะสลัก วัดแกะสลักพระใหญ่แกะสลักนะคะ หินเป็นหินค่ะ เมืองโบราณที่ไหน
น่ะ
เนี่ย ที่มันเขียนป้ายข้างบนน่ะ
น่าจะ
มันมีเมืองตรงไหนวะ
เหมือนเป็นรีสอร์ทมากกว่า
เหมือนจะรีสอร์ทแหละ ไฟสิ้นสุดวันไหนก็ใช่
เจนุ่นถึงแล้วจ้า นี่วัดเขาใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห
คน
คนเยอะลานจอดรถเยอะ
มีของขายเต็ม
ตรงไหนเรามองเห็นองค์พระ
เราก็จะมาขึ้นรถกับ
เนี่ยห้องน้ำก็เต็มไปหมดเลยพี่ปุ้ยห้องน้ำ
สวยอ่ะ
นี่ไงสกายวอล์ก
สกายวอล์กไม่ได้เปิดนะจ๊ะทีแรกว่าจะเปิดไม่ได้เปิดนะจ๊ะ
อ๋อไม่เปิด เปิดเขาจะเปิดตอนไหนคะเนี่ย
น่าจะกลางปีหน้าเลยจ้ะ
อ๋อกลางปีหน้า
ใช่เขาจะให้เสร็จ
กำลังทำให้ขึ้น
ใช่เขาจะให้เสร็จเลยอะครับ500 เมตรจากครึ่งกิโล
อ๋อ
เดี๋ยว
แค่เดินจ้ะพี่ไม่ต้องรีบครับ โทษนะจ๊ะ ปลาเยอะนะจ๊ะตอนนี้ตัวใหญ่แล้วให้อาหารปลาได้นะทำบุญเสร็จแล้วให้อาหารปลาได้
สวยนะยายเนี่ย
น่าดูเนาะ
แล้วแต่ทำบุญใส่ตู้หลังรถนะจ๊ะจะให้คนขับเป็นติ๊บนะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ฟูก็ขึ้นมาตรงอุโมงค์ด้านบนแล้วนะคะเขาจะเจาะทะลุภูเขาเลยนะคะทุกคน
อิ่มอิ่ม อิ่มหมดหมู่บ้านนะ โอ้ยเย็นมากเลย
อากาศด้านบนนี้ก็จะไม่ร้อนนะคะ เหมือนกับว่ามีลมพัดผ่านตลอดอะค่ะ ขนาดไม่มีพัดลมนะคะทุกคน
สุดยอดเลย
อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฟูไปไหว้พระขอพรก่อนนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็จะเก็บบรรยากาศด้านบนมาฝากทุกๆคนนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่พี่ฟูไม่เคยมาเลยนะคะ พี่ฟูก็จะถ่ายจากด้านในนะคะเนี่ยค่ะทุกคน
คน
บรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ ไม่ร้อนด้วยจ้า
เดี๋ยวพี่ฟูไปทำบุญไหว้พระก่อนนะคะทุกคน
ไก่ไปไหนแล้วล่ะ
เป็นการดีที่สุด ดังคำโบราณ ท่านใดที่เป็นผู้ที่รู้คุณไม่อดพระที่บ้านก็ต้องไม่อดเมื่อพระที่บ้านไม่อดพระที่วัดก็จะไม่อดตามกันไป
เพียงเพียงเพียงเซียมซีใหญ่
ฉะนั้นก็ฝากไว้นะโยมนะคือขนมนม
อ่านให้
ส่งน้ำหลวงพ่อกันแล้วจะไปลอดถ้ำลอดอุโมงค์ก็เดินเรื่อยไปนะโยมนะ
เลขที่ 6ตกประมาทจงฉลาดบริหารทรัพย์อย่าจ่ายลงให้มันมากจะยากจนนาน
เดินเรื่อยไปอีกไม่ไกลละ มุ่งหน้าไป ที่ถังน้ำนั่นแหละก็ถึงปากอุโมงค์
ทำบุญซื้อที่ดิน แต่แก้ไขได้
จากซ้ายไปขวาเย็นสบาย กินได้แต่พยายามห้ามนะครับ ส่วนด้านในนะครับจะทำบุญ100 บาทรับพยัญหลวงพ่อ เป็นพยัญจัมโบ้นะครับการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองสิ่งหน้าร้านค้าในร้านค้าทุกคนมองเห็นกิจการท่านเป็นแต่รุ่งเรือง พร้อมพยัญประจำวันเกิดนะครับ100 บาทได้รับพยัญหลวงพ่อนะครับจัมโบ้นะครับใครไม่ได้ร่วมบุญเรียนเชิญนะครับ พยัญหลวงพ่อนะครับจัมโบ้เหลือไม่กี่ผืนนะครับ ส่วนด้านในนะครับจะถวายเทียนบาท
ตอนนี้เราก็นั่งรถกลับแล้วนะคะทุกคน เราก็จะนั่งรถจากพระใหญ่ลงไปที่ลานจอดรถนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาชมช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนแล้วดูว่าพี่ฟูจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันนะจ๊ะ